เต้ยจรินทร์พร พาทัวร์บ้านใหม่ที่เขาใหญ่ก่อนโพสต์ภาพเลขเด็ดให้แฟนๆ มาตาลดา ได้ลองซื้อลอตเตอรี่ลุ้นรวยงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 กลายเป็นอีกหนึ่งละครน้ำดีที่ตราตรึงในหัวใจผู้ชมทั่วประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับละครเรื่องมาตาลดา ที่นำแสดงโดย เต้ยจรินทร์พร รับบทเป็นมาตาลดา และเจมส์จิรายุ รับบทเป็นหนึ่ง นั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าด้วยเนื้อหาของละครเรื่องนี้ที่ดูแล้วผ่อนคลายสมอง แถมยังสอดแทรกเรื่องความเท่าเทียมกันในสังคม ทำให้มาตาลดา เป็นละครที่ฮิตมากที่สุดในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะจบไปแล้วก็ตาม จดด่วน ทะเบียนรถ อ๋อมสกาวใจ หวิดประสบอุบัติเหตุบนมอเตอร์เวย์ เพราะสิ่งนี้ สุดภูมิใจ ฮายอาภาพรคว้าปริญญาโทในวัย 55 ปีลั่นไม่มีใครแก่เกินเรียน ดูให้ชัดเลข 2 ตัวเน้นๆแคนดี้รากแก่นทุ่มเงิน 20 ล้านสร้างบ้านให้แม่ แต่วันนี้ทีมงาน Bright Today Bright Today จะขอพาแฟนๆ ทุกท่านไปเยี่ยมชมบ้านหลังใหม่ของนางเอกสาวดาวรุ่ง เต้ยจรินทร์พร หรือมาตาลดา กันค่ะ เนื่องจากเมื่อวานนี้ วันที่ 27 สิงหาคม 66 สาวเต้ยได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวโทอี้จริปอนในขณะที่เธอนั้นใช้เวลาช่วงวันหยุดเดินทางไปอัปเดตบ้านใหม่ที่เขาใหญ่ให้แฟนคลับได้ชื่นชมกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้สาวเต้ยจะถ่ายมาให้เห็นเพียงบางมุมของบ้านก็ยังเห็นถึงความสวยงาม กว้างขวาง ร่มรื่นน่าอยู่มากเลยทีเดียว แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทำเอาหลายๆคนต่างก็ต้องหยุดดู นั่นก็คือเศษกระดาษปริศนาที่สาวเต้ยโพสต์ลงในอินสตาแกรม มันมีตัวเลขเขียนเอาไว้ซึ่งมีทั้งเลข 2 ตัว และเลข 3 ตัวรวมกัน 4 ชุดตัวเลขงานนี้ทีมงานเราจึงไม่พลาดที่จะขอหยิบมานำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อลอตเตอรี่เลขเด็ด ประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นี้ เลขเด็ด มาตาลดา งวดวันที่ 1 กันยายน 66 เลข 2 ตัว 74-76 เลข 3 ตัว 215-246